เสร็จจากสอบก็ต้องไป รับใช้ชาตินะ เพราะว่า กรมทหารราบ รถถังนะคะ เรียกตัวด่วน ไม่ทราบว่าจะเกี่ยวกับ สงคราม ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หรือเปล่านะคะ 24 ชั่วโมงแรก น้องภูมิจะต้องเตรียมอาหารเองนะคะ พรุ่งนี้เช้า 7 โมง นัดเจอกันกองทัพที่โลซานนะคะ แล้วเขาก็จะเอารถ ของทหารมารับนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมข้าวของให้พร้อมทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ของใช้ส่วนตัวหรือว่าจะเป็นอาหารการกินตลอด ระยะในการเดินทาง 24 ชั่วโมงแรกต้องเตรียมอาหารเองนะคะ มีดพร้าหน้าขวานก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ พี่สาวตุ้มก็มีความเป็นห่วงลูก น้อยๆหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็บอกกับลูกว่าเป็นลูกผู้ชายต้องเข้มแข็งและอดทนนะคะ เขาก็ จะต้องเตรียมความพร้อมนะคะ พี่สาวตุ้มก็วันนี้หยุดงานแล้วก็ให้กำลังใจลูกค่ะ ก็จะรกๆหน่อยเพราะว่ามันฉุกละหุกกระทันหันนะคะ คล้ายกับว่าเรียกตัวด่วน เป็นของทหารทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที่นอน กับพื้นเพราะเราไม่ทราบว่าเราจะไปได้ไปเจอกับอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะพี่สาวตุ้มจะซักเสื้อผ้าชุดทหารให้ลูกเนี้ย ซักเตรียมไว้ให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดกันหนาวกันร้อนหรือว่าชุดเดินป่านะคะ รองเท้าก็ต้องพร้อมนะคะ รองเท้าดีๆ กันน้ำกันฝนนะคะ ไปเที่ยวนี้คิดว่า เล็บทั้ง 10 นิ้วนะคะ เล็บเท้าจะต้องไม่มีเล็บกลับมานะคะ เพราะว่าเวลาเขาเดินป่าทีไรเนี่ย ก็จะเสียเล็บ เลยนะคะ ทีนี้พี่สาวตุ้มก็ไม่ได้ถักถุงเท้าแบบ ให้มันนุ่มๆด้วย แต่ก็ซื้อนะคะ เตรียมให้เรียบร้อยทุกอย่าง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงนอน ชุดเสื้อ นี่คือสัญลักษณ์นะคะ รถถังประจันบานนะคะ หมวกของทหารสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ลูกชายพี่สาวตุ้มมียศเป็นจ่าทหารนะคะ มีลูกน้องในใต้บังคับบัญชา 100 กับ 25 คนนะคะ ส่วนสัญลักษณ์พวกนี้ก็เขาเป็นหน่วย โยนระเบิดในรถถังนะคะ เขาเป็นนักกีฬาแฮนด์บอล การชุด ในที่แคบๆ หรือว่าในที่สูงนี้ก็จะมีความชำนาญนะคะ Montre.
นี่คือปืนทหารนะคะ ที่พี่สาวตุ้ม เคยงัดออกมาจะทำร้ายตัวเอง แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นปืนกลนะคะ ส่วนปืนสั้นนั้น พี่สาวตุ้มหาไม่เจอ อันนี้คือปืนทหารนะคะ รูเบอร์ นี่คือสร้อยคอนะคะ เขาต้องสวมติดตัวอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าเกิดสงครามแล้วก็ตายในสนามรบเพื่อนก็ยังจะเอาอันนี้กลับมานะคะ พี่สาวตุ้มก็หวาดหวั่นอยู่นะ แต่ว่าก็ ส่งกำลังใจช่วยให้ลูกนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของเขานะคะ มีทั้งชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิด นะคะ แล้วก็เป็นทหารสวิส Ça, c'est quoi? Non, là, avec toi.
Ça, c'est le costume.
Ok.